สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้บาฮามุตแปดบิตในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับ จะมาวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า นะครับ แล้วก็ภายในตู้เนี่ยจะมีตัวละครที่ได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ใหม่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ Burst rerun ให้เรากดหานะครับ นั่นก็คือน้องเลนน่านะครับ กับตัวองค์ชายน็อกติสนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดของทั้งสองตัวกันดีกว่านะครับว่า หลังจากที่น้องเลนน่าเนี่ยได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ Burst นะครับทำให้ความสามารถของน้องเนี่ยเก่งขึ้นไปถึงระดับไหนนะครับ ส่วนน็อกติสก็เหมือนเดิมนะครับอ่าเป็นแค่ตู้ rerun เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปวิเคราะห์ตู้ของน็อกติสไว้ให้นะครับ แล้วก็ ส่วนสรุปเนี่ยก็ฟังในคลิปนี้แทนนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยผมจะไม่ลืมแปะลิงก์คลิปวิเคราะห์ตู้ของน็อกติสแน่ๆนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมลืมนะครับมาครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดของทั้งสองตัวกันครับ เราก็มาเริ่มที่เจ้าของอีเวนต์เลยนะครับ ก็คือน้องเลนน่านะครับสำหรับจุดเด่นของน้องเลนน่านะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ตัวน้องเลนน่าเนี่ยสามารถแจก buff ให้เพื่อนได้นะครับ ซึ่ง buff ของ skill สองเนี่ย มีความสามารถเด่นอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือทำให้ตัวละครที่มี buff นี้บนหัวนะครับ สามารถหลบ debuff ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องความสามารถในการเพิ่มค่า Max เอช พี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก skill แอล ดี หรือ buff Burst นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สามนะครับ ตัวน้องเรนน่าเนี่ยจะมี command ตีเลือดเวอร์ชัน skill แอล ดี นะครับ ที่ไม่ใช้ Max Brave ของตัวน้องเนี่ยเป็นค่าโจมตีนะครับ แต่ว่าจะใช้เลือดรวมทั้งหมดของปาร์ตี้ฝั่งเราเป็นค่าโจมตีนะครับ ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ damage ก็จะได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ buff Burst นะครับสำหรับ buff Burst เนี่ยก็จะมี signature อยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเพิ่มค่า Max เอช พี ฝั่งเรานะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราจะใช้น้องเรนน่าจริงๆนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมี buff Burst เขียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าค่า Max เอช พี ที่เพิ่มมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ command ตีเลือดเวอร์ชัน skill แอล ดี ของน้องเนี่ย ตีได้แรงกว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วก็ signature อันที่สองนะครับ เปิดใช้งานการโจมตีเสริมนะครับ ซึ่งการโจมตีเสริมเนี่ย เมื่อเราโจมตีไปแล้วนะครับ จะทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การโจมตีเสริมเนี่ย ไม่คิดค่าอื่นๆเลยนะครับ ก็คือ โจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage Limit สูงสุดของน้องนั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดน้อง Lenna สามารถตี เอช พี Damage Limit สูงสุดได้ครั้งละ สองแสน อ่า การตีเลือดของโจมตีเสริมเนี่ยก็จะได้ครั้งละ สองแสน นะครับ แล้วก็ไปคูณกับพวกเปอร์เซ็นต์ เอฟ อาร์ อีกก็ได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Signature Buff Burst ของน้อง Lenna นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความสามารถนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง เมื่อเลือดเต็มนะครับ แล้วจบ turn จะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สอง เมื่อบนหัวของตัวละครที่ได้ turn นะครับ ไม่มี debuff แล้วจบ turn ก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่า ความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ Lenna เนี่ยเป็นความสามารถที่เล่นได้กับทุกทีมนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยคือง่ายแสนง่ายเลยนะครับ จะมีแค่อย่างเดียวที่ไม่ค่อยน่าใช้ก็เรื่อง อ่า เอฟ อาร์ Mode เนี่ยไม่มีการเพิ่มค่า เอช พี Damage Limit ให้ปาร์ตี้แค่นั้นเลยนะครับ ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ยมันบางตัวมันมีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันนะครับ สำหรับข้อเสียเนี่ยผมก็คิดออกอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอสที่แปะ debuff ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ไม่สน mechanic อะไรเลย อ่า ไม่สน mechanic หลบ debuff หรือว่าป้องกัน debuff ฝั่งเราเนี่ย สำหรับข้อเสียข้อที่หนึ่งนี้นะครับ เราสามารถใช้งานน้อง Lenna ได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าการเปิด เอฟ อาร์ เนี่ย เราอาจจะไปเปิดของตัวอื่นแทนนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เงื่อนไขที่สองเนี่ยจะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่หนึ่ง ถ้าเราเจอ อ่า ขอไปฮะ ข้อเสียข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเจอบอสที่แปะ debuff เราได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนตัวเปิด เอฟ อาร์ แทนนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สอง บอสที่มีการลด Max เอช พี ของฝั่งเรานะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนตัวใช้ดีกว่านะครับ เพราะว่าความสามารถหลักๆของน้อง Lenna เนี่ยจะอยู่ที่ อ่า Max เอช พี สูงสุดของฝั่งเราล้วนๆเลยนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สาม ถ้าเราเจอบอสห้ามเด้ง wave เนี่ย อ่า ด่าน ด่านบางด่านก็มีการห้ามเด้ง wave หรือว่าลดเปอร์เซ็นต์การเด้ง wave ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับเงื่อน อ่า ข้อเสียข้อที่สามเนี่ย เรายังสามารถใช้น้องได้อยู่นะครับ เพราะว่าการโจมตีของน้องเนี่ยไม่ได้ใช้ การเด้ง wave สักเท่าไหร่สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน แอล ดี นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น skill หนึ่ง skill สองอ่า skill อี เอ็กซ์ เนี่ยยังใช้การเด้ง wave อยู่นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามด่านนะครับ ถ้าเกิดเราเจอด่านที่ลดการเด้ง wave ไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย เรายังสามารถใช้ Core Ability มาหักล้างกันได้ หรือว่าตัวละครที่มีการเพิ่มค่าเด้ง wave ให้กับฝั่งเราเยอะๆมาหักล้างได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียทั้ง สาม ข้อของน้อง Lenna นะครับ ต่อมาเราก็มาดูสรุปตัวน้อง Lenna กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สอง หัวข้อใหญ่นะครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือภาพรวมของ ไอ ดี นะครับสำหรับข้อย่อยก็มีทั้งหมด สอง ข้อย่อยนะครับ ข้อย่อยที่ หนึ่ง ถ้าเกิดเราต้องการตำแหน่ง sup นะครับ เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อย่อยที่สองนะครับ ถ้าเราต้องการตำแหน่ง damage นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ว่าน้อง Lenna จะเป็น support นะครับ แต่ด้วยความสามารถหลังจากที่ได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ burst นะครับทำให้น้องมายืนในตำแหน่ง damage ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการตำแหน่ง damage เราก็สามารถกดหาน้องได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อย่อยที่สามนะครับ ถ้าเรามีทั้ง support และ damage อยู่แล้วนะครับ มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ อยู่ที่กิเลสของแต่ละคนเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของคริสตัลสีขาวนะครับสำหรับคนที่เล่นคริสตัลสีขาวนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้กดติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับ คนที่เล่นคริสตัลสีขาวจะเล่นสบายขึ้น แล้วก็มีตัวเลือกในการเลือกใช้ตัวละครมากขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าคริสตัลสีขาวเนี่ยน้อง Lenna ก็ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปองค์ชายน็อกกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ภาพรวมของ ไอ ดี นะครับ ก็จะมี สอง ข้อย่อยนะครับสำหรับข้อย่อยที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องตัวตีเสริมนะครับ เพราะว่า buff burst ขององค์ชายน็อกเนี่ยมีความสามารถในการตีเสริมเป้าเดี่ยวนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันตอนนี้เราแทบจะไม่ได้ใช้ตัวตีเสริมแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปิด หนึ่ง เอฟ อาร์ และเปิด หนึ่ง บี ที ในการฆ่าบอสได้เลยนะครับ ตัวตีเสริมเราจึงไม่ค่อยได้เห็นใครใช้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา ไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัวตีเสริมนะครับ มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนข้อย่อยที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง mechanic เฉพาะตัวนะครับสำหรับองค์ชายน็อกเนี่ยเป็นตัวละครที่มี mechanic เฉพาะตัวนิดนึงนะครับ การที่เราจะเล่นองค์ชายน็อกให้ช่ำๆเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนในการเล่นองค์ชายน็อกนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยากเล่นองค์ชายน็อกก็ต้องมี skill play หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นคนชอบเล่นกับ mechanic ตัวละครเนี่ยก็สามารถกดหาได้เลยนะครับ ยังไง mechanic ขององค์ชายเนี่ยถ้าเล่นเป็นแล้วสนุกอยู่เลยนะฮะ ส่วนคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง mechanic เฉพาะตัวของตัวละครนะครับ มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ทีนี้สำหรับสรุปคริสตัลสีดำนะครับสำหรับคริสตัลสีดำเนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องการตัวตีเสริมสำหรับสีดำนะครับ ก็กดหาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่สองก็จะเป็น mechanic เฉพาะตัวสำหรับ mechanic เฉพาะตัวเนี่ย ในคริสตัลสีดำก็ค่อนข้างที่ที่จะมีตัวละครหลากหลายนะครับ ที่มี buff burst ด้วย แล้วก็มี เอฟ อาร์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย mechanic เฉพาะตัว ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเราต้องการเล่นด่าน Crystal Quest ที่ เล่นแบบบอสศูนย์ turn นะครับ คือให้ให้ฝั่งเราเนี่ยได้ turn รัวๆ เราก็ควรจะมีน็อกติดติด ไอ ดี ไว้นะครับ เพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวของเขาเนี่ยก็คือการทำให้ turn ของฝั่งเรานะครับ ดักหน้า monster ที่เราเลือกโจมตีนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็สามารถดูที่รีวิวตัวละครได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีแอดทอสอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้จริงๆเลยนะครับ จากใจเลยนะฮะถ้ามีแอดทอสอยู่แล้วเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ก็กดนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมมีแอดทอสอยู่แล้วเนี่ยแล้วผมเล่นสีดำนะฮะผมข้ามแน่นอนนะครับ เพราะว่า ผมก็คงจะใช้แอดทอสใช้ควีน่าอีกตัวนึงก็อาจจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนั้น สำหรับสรุปองค์ชายน็อกติสก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนความสามารถ จุดเด่น เอฟ อาร์ อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไม่ลืมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ประมาณนั้น สำหรับรายละเอียดของน้อง Lenna และองค์ชายน็อกติสเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังตัดสินใจในการกดตู้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็การเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการให้กำลังใจผมนะครับก็คือการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาน้อง Lenna ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ